วิธีการอัปเกรดพาร์ทเนอร์นะคะ ตรงนี้เราเป็น Customer เป็นลูกค้าอยู่ เราอยากจะอัปเกรดตัวเองเป็นพาร์ทเนอร์นะคะ ทุกคนก็กดตรงคำว่าหน้าแรก จะเห็นคำว่าอัปเกรดพาร์ทเนอร์จิ้มเข้าไปเลย ก็จะเจอสินค้าอัปเกรดพาร์ทเนอร์นะคะ เราอยากจะได้รับโปรไหนเซตไหนเลือกเลย ยกตัวอย่างเราเลือกมา 1 เซต จิ้มตรงนี้ได้เลยค่ะ ใส่ตะกร้า มันก็จะเด้งขึ้นมาตรงตะกร้าแล้วเราก็คลิกเข้าไปค่ะ ก็จะขึ้นรายการ ใครที่เพิ่งลงทะเบียนเข้ามาลองกดดูตรงเพิ่มส่วนลดได้นะคะ ถ้ามีส่วนลด มีโค้ดส่วนลดสามารถเพิ่มโค้ดส่วนลดเข้ามาได้นะคะ ตรงนี้เราก็กดสั่งซื้อได้เลยค่ะ ตรงนี้ค่ะที่อยู่จัดส่งที่เราจะต้องเพิ่มนะคะ ในตรงนี้ก็คือคลิกเข้าไป ใครยังไม่ได้เพิ่มก็กดเพิ่มที่อยู่จัดส่งตรงนี้ก่อนนะคะ เราก็ใส่รายละเอียดของเราให้ครบ แล้วก็กดบันทึกนะคะ มันก็จะมาขึ้นรายการอยู่ตรงนี้ จะมีกี่อันก็แล้วแต่เราเพิ่มนะ แล้วเราก็จิ้มเลือกที่อยู่ของเรานะคะ ที่เราจะจัดส่งมันก็จะขึ้นโชว์มาแล้วตรงนี้เห็นไหมคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะวิธีการชำระเงิน เราจะเลือกชำระด้วย QR code นะคะถ้าใครมีบัตรเครดิตเดบิตอย่างเงี้ยคือสามารถใช้ได้แต่ว่ามันจะมีบวกเพิ่มนะตรงนี้เราเลือกชำระด้วย QR code ตรงนี้ก็จะเป็นรายการสินค้ารวมค่าจัดส่งแล้วก็ภาษีมูลค่าเพิ่ม ก็ตรงนี้ก็กดชำระได้เลยค่ะ ตรวจสอบอีกทีนึงแล้วเราก็กดชำระเงิน เลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะ ติ๊กตรงนี้ก่อน มันจะขึ้นคำว่ายอมรับกดยอมรับเลยค่ะ เขาจะขึ้น QR code มาให้เราแบบนี้นะคะ QR code เนี้ยค่ะ จะมีอายุเวลาการชำระเงินนะคะ ตรงเนี้ยก็จะ 8 นาที 8 นาทีนับถอยหลัง เราก็ต้องสแกนชำระภายใน 8 นาทีเท่านั้นนะคะ สามารถกดบันทึกภาพไปได้เลย ใครจะใช้เป็นแคปหน้าจอก็ได้ แต่อันนี้คือเขาก็จะบันทึกลงแกลเลอรี่ของเราแหละ ขั้นตอนถัดไปนะคะ ทุกคนก็เข้ามาที่แอปชำระเงินบนมือถือของตัวเองได้เลยนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างของกสิกรนะ คลิกเข้ามานะคะ ก็เลือกตรงนี้ได้เลย คลิกเข้ามาแล้วเพิ่มรูปภาพนะคะ ที่เราบันทึกเข้ามาเมื่อกี้นี้ เลือก QR code เขาก็จะขึ้นรายการของเขาตามนี้เลยค่ะ กดต่อไปตรงนี้
ก็จะขึ้นยอดตามนี้เลยค่ะ กดต่อไปชำระตามขั้นตอนของธนาคารแค่นั้นเลยค่ะ ไม่ต้องแจ้งสลิปเข้าบริษัทค่ะ